โค่นล้มเนี่ยสองคนนี้นะพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ย นะตอนหลังเนี่ยก็ต้องไปเชิญซุนยัตเซนมาอีกทีแล้วก็ตอนนี้แหละเกิดพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้นนะแล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยก็มาร่วมมือกับพรรคก๊กมินตั๋งในการจัดโรงเรียนการเมืองการทหารแต่ต่อมาพรรคก๊กมินตั๋งเกลียดพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมากก็เลยระดมฆ่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็เลยต้องแยกตัวออกจากพรรคก๊กมินตั๋งฮะนี่คือที่มาที่มาที่ไปแต่ในช่วงนั้นเนี่ย ญี่ปุ่นก็บุกเข้ามาลุกรานยึดจีนและยึดจีนทั้งประเทศเลย ตรงนี้เนี่ย นะ ทางพรรคคอมมิวนิสต์จีนเลยขอให้พรรคก๊กมินตั๋งนี่จับมือเพื่อรบ กับญี่ปุ่นแต่ก๊กมินตั๋งเนี่ยไม่ยอมรบนะถึงแม้จะจับมือแต่ทางความเป็นจริงฆ่าสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์อย่างโหดร้ายทารุณมากมาย ได้ในที่สุดนี่ชาวจีนก็เลยเกลียดก๊กมินตั๋งก็เลยสนับสนุน พรรคคอมมิวนิสต์จีนและในที่สุดพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ชนะครับไล่ญี่ปุ่นออกไป นะครับแล้วก็พอไล่ญี่ปุ่นออกไปเขาก็รบกันเอง ระหว่างก๊กมินตั๋งนะครับเจียงไคเชกกับเหมาเจ๋อตงนะพรรคคอมมิวนิสต์จีนเขารบกันเอง ในที่สุดเนี่ย พรรคก๊กมินตั๋งก็แพ้ครับเพราะความที่เขาฆ่า ชาวไร่ชาวนาเยอะมากเพราะว่าชาวไร่ชาวนาเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นคนก็เลยเกลียดก๊กมินตั๋งก๊กมินตั๋งก็เลยถูกไล่ตกทะเลไปอยู่ไต้หวันนะ และอเมริกาก็เลยไปคุ้มครองไต้หวันนะแล้วตอนก็เลยมีการเผชิญหน้ากันมาตลอดเพราะฉะนั้นประธานเหมาจึงประกาศการจัดตั้งสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันที่หนึ่งตุลาคมหนึ่งเก้าสี่เก้า ในตอนนี้นี่ขออนุญาตที่จะพักสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ยังไงท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะยังมีเรื่องต่อเนื่องอีกนะน่าสนใจมากพักสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับก็กลับมาสู่ครึ่งหลังนะฮะครึ่งแรกผมจบตอนที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยรบชนะ เจียงไคเชกไล่เจียงไคเชกนี่ตกทะเลไป นะครับไปอยู่ที่เกาะไต้หวัน นะครับแล้วประธานเหมาก็เลย สถาปนาเขาเรียกว่า สาธารณรัฐ ประชาชนจีน เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นี่ผมขออนุญาตเป็นเกร็ดนิดหนึ่งนะฮะอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ถูกจอมพลปเนี่ย นะครับ ไล่นะฮะ จอมพลปนี่แหละ นะ เอากำลังทหารเนี่ยโดยมีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นี่แหละ นะเป็นหัวหอกสำคัญในการ ทำลายล้างอาจารย์ปรีดีพนมยงค์จนอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ย ต้องลี้ภัยการเมืองไปยังประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน พอวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยข้างๆประธานเหมานี่นะฮะ อาจารย์ปรีดีก็ยืนอยู่บนนั้นด้วยผมไม่แน่ใจ นะครับว่าคนไหนในภาพนี้ แต่ไม่ห่างจากประธานเหมาเท่าไหร่ฮะคือประธานเหมาเขาให้เกียรติเพราะเห็นว่าอาจารย์ปรีดีนี่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในประเทศไทยเมื่อ สองสี่เจ็ดห้า คราวนี้เนี่ยก็ผมเล่าให้ท่านทราบถึงการเปลี่ยนแปลงในประเทศ จีนใหญ่จีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งมันจะมาเกี่ยวข้องกับเกาะฮ่องกงเกาะฮ่องกงเนี่ย ยังเป็นเขตที่เรียกว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับจีนเลย ถึงแม้ว่า ประธานเหมาเนี่ยจะยึดครองเอาชนะ เจียงไคเชกได้นี่ก็มีนะฮะ มี หลายคนในพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเขาเสนอให้ประธานเหมาเนี่ยยึดฮ่องกงคืนมา แต่ในตอนแรกๆเนี่ยมันยุ่งเหยิงมากในประเทศจีนเพราะว่า อเมริกาก็ก่อสงครามรุกรานเกาหลีนะฮะ แล้วก็ สหรัฐจีนสหรัฐประชาชนจีนคือจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยก็ส่งกองกำลังทหาร เข้าไปรบที่คาบสมุทรเกาหลีเนี่ย รบกันเรียกว่าตายกันเป็นล้านนะ นะจนแมคอาเธอร์เขาเสนอ นะครับให้กับประธานาธิบดีอเมริกัน ทิ้งระเบิดปรมาณูห้าเมืองสำคัญก็จะมีเมืองปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ นะครับนานกิงแล้วให้ทิ้งมอสโกด้วย แล้วก็หลายที่ผมจำไม่ได้แต่ประธานาธิบดีผมจำชื่อไม่ได้นะจะเป็นรูสเวลต์หรือเปล่าเนี่ยนะครับบอกว่าไม่เอาเห็นไหม คือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย นะผู้บริหารประเทศนะในฐานะผู้บริหารประเทศเนี่ยต้องสั่งทหารนะฮะไม่ใช่ทหารมาสั่งผู้บริหารประเทศเนี่ยแล้วเวลาสั่งเนี่ยนะ เวลาสั่งเนี่ยต้องทำตามนะ ถ้าไม่ทำตามปลดเลยฮะประธานาธิบดีอเมริกันสั่งปลด จอมพลห้าดาวแมคอาเธอร์ออกเลยนะฮะสั่งปลดเลยครับ ตอนหลังท่านก็ลงมาเลือกตั้งนะแข่งกับ จอมพลไอเซนฮาวแล้วท่านก็แพ้การเลือกตั้งนะจอมพลแมคอาเธอร์เนี่ยนายพลห้าดาวเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นจีนยังตั้งตัวไม่ติดเขาเลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางฮ่องกงแล้วก็หลังจากนั้นก็เกิดปัญหาเยอะเพราะว่ามีคนอดตายเนี่ยหลายสิบล้านคนนะหลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนยึดอำนาจได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเร่งในการที่จะพัฒนาการเกษตรของเขา พัฒนาถนนหนทางพัฒนาอุตสาหกรรมของเขาเนี่ย ตอนนั้นเขาชุลมุนมากเลยและต่อมาก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในแผ่นดินจีนมากมายคือประธานเหมาเนี่ยท่านบังคับที่จะใช้หลักทฤษฎี หลักทฤษฎีลัทธิคอมมิวนิสต์นะฮะหลักทฤษฎีมาร์กเลนินมาร์กเองเกลเลนินสตาลินอย่างเข้มงวดเนี่ย แล้วเขาก็ถูกประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับสหภาพโซเวียตเนี่ยหักหลังนะคือถอนผู้เชี่ยวชาญออกหมดเลยและความช่วยเหลือทั้งหลายทั้งปวงนี่ถอนออกหมดแล้วส่งใบเสร็จ แจ้งหนี้ ก็นับเป็นหลายแสนล้านหลายหลายล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะ ให้ประธานเหมาเนี่ยจ่ายหนี้เพราะฉะนั้นตอนนั้นทะเลาะกันมากกับรัสเซียนี่ก็สหภาพโซเวียตก็รบกันที่ชายแดนอินเดีย และกับภายในประเทศเองเนี่ยประธานเหมาก็ทะเลาะกับคนภายในพรรคเพราะท่านเห็นว่าคนภายในพรรคเนี่ยไม่ได้ใช้ลัทธิมาร์กอย่างเคร่งครัด นะเขาเรียกหย่อนยาน นะครับอาจจะเป็นปาราชิกไปหรือว่าอาจจะ ต้องนิกรอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ หรือว่าต้องอาบัติเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นประธานเหมาก็เลยกวาดล้างภายในแผ่นดินจีนซึ่งมีคนตายยี่สิบกว่าล้านคนเนี่ย ดังนั้นจึงไม่มีใครมาใส่ใจ ฮ่องกง นะฮะ ไม่มีใครใส่ใจเลยกระทั่งไต้หวันก็ไม่ใส่ใจนะฮะ เกาะไต้หวันเนี่ยเขาไม่ใส่ใจคราวนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยอังกฤษก็เลยสบายเลยอังกฤษก็เลยบริหารฮ่องกงและฮ่องกงเจริญเติบโตมากในสมัยนั้นฮ่องกงเนี่ยเป็นศูนย์กลางการเศรษฐกิจในแถบภูมิภาคตะวันออกของโลกเลยนะครับเป็นศูนย์กลางเลยนะฮะสิงคโปร์ยังไม่เกิดไม่มีที่ไหนเลยฮ่องกงนี่แหละ เรือสินค้านี่ต้องมาแวะที่ฮ่องกงคนก็มาท่องเที่ยวที่ฮ่องกงนะครับฮ่องกงเป็นศูนย์กลางใหญ่เลยเดี๋ยวเนี่ยผมก็อยากจะกราบเรียนให้ท่านทราบว่าในสมัยอังกฤษปกครองฮ่องกงนี่เขาดำเนินการอย่างไร มีผู้ว่าการอาณานิคมนะฮะอังกฤษเป็นคนแต่งตั้ง ผู้ว่าการอาณานิคมมาจนถึงปีที่ ปล่อยคืนไปให้ประเทศจีนนะซึ่งสภานิติบัญญัติ นะของฮ่องกงเนี่ยในก่อนปีหนึ่งเก้าแปดห้า มาจากการแต่งตั้งครึ่งหนึ่ง นะก็คือเป็นข้าราชการที่ประเทศอังกฤษแต่งตั้งมา อีกครึ่งหนึ่งผู้ว่าการแต่งตั้งนี่ก็ ผู้ว่าการก็เป็นคนอังกฤษนะฮะ นี่ก็คืออังกฤษเต็มที่เลย สมุดปกเขียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ วางแนวทางให้มีการเลือกตั้งผู้แทน และนำไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่าฮ่องกงในอนาคต แปลว่าเขาเริ่มคิดกันตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แปลว่ากระแสโลกมันหนัก นะแปลว่าการต่อสู้ระหว่างค่ายคอมมิวนิสต์กับค่าย โลกเสรีเนี่ยมันเป็นไปอย่างหนักเพราะฉะนั้น ฮ่องกงเองอังกฤษเองถ้าไม่เปิดให้มีการเลือกตั้งเนี่ย เป็นไปได้ที่จีนแผ่นดินใหญ่แดงเนี่ยจีนแดงเนี่ยเขาจะส่งคนเข้ามาแทรกซึมเพื่อ จัดตั้งแล้วก็ลุกขึ้นสู้อะไรแบบนี้นะท่านก็เลยวางแนวทางให้มีการเลือกตั้งผู้แทนและนำไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่าฮ่องกง ปีแปดห้ามีการเลือกตั้งบางส่วนปีเก้าหนึ่งมีการเลือกตั้งผู้แทนทั้งหมดอย่างที่ผมกราบเรียนท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับว่าคนฮ่องกงเขาต่างจากจีนแล้วนะฮะ ทุกอย่างต่างหมดเลยระบบคิดเพียงแต่ว่ายังใช้ภาษาจีนอยู่ เพราะว่ามีคนจีนเนี่ยเดินทางไปมาหาสู่กันได้ นะครับเขายังไม่สร้างกำแพงคล้ายๆกับกำแพงเบอร์ลินเนี่ยมาขวางเอาไว้ นะครับต่อไปเลยนะครับ คราวนี้ มาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะครับตอนนั้นเนี่ยในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย มีการเคลื่อนไหวใหญ่ของพวกเรดการ์ด นะเขาเรียกกองกำลังติดอาวุธแดงเนี่ยกองกำลังพิทักษ์แดงเนี่ยเรดการ์ดนะก็ทางฮ่องกงก็มีนะครับพวกที่ได้รับอิทธิพลทางความคิดเนี่ยด้วยก็เลยมีการจลาจลของฝ่ายที่นิยมจีนเนี่ยนะครับต่อต้าน ต่อต้านอังกฤษ คราวนี้ต่อมาเนี่ยนะครับเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยนะฮะหลังจากประธานเหมาท่าน สิ้น ไปนะฮะถึงแก่กรรมไปหรือถึงแก่สัญญกรรมไปเนี่ย นะครับ เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปดูหลายประเทศทั่วโลกในวันนั้นในสิงคโปร์เริ่ม ประกาศเป็นเอกราชออกจากประเทศมาเลเซียแล้วนะครับ ประเทศมาลายาแล้วมีเป็นประเทศสิงคโปร์ขึ้นมาแล้ว มีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเป็นไปอย่าง อย่างอย่างเรียกว่าน่า น่าตกใจคือพุ่งแบบจรวดเลย นะแล้วก็ดึงเอา เป็นศูนย์กลางท่าเรือเนี่ยดึงจากฮ่องกง มาที่สิงคโปร์ครับเพราะตั้งเสี่ยวผิงไปดูแล้วโหมันมีตึกสูงมีหนทางทันสมัยมีระบบน้ำประปามีระบบไฟฟ้าที่ทันสมัยผู้คนอยู่กันอย่างมีความสุขรายได้ดีเขาก็เลยถามว่าทำไงนะครับผมอ่านมาจากหนังสือของลีกวนยูนะฮะท่านบอกว่าแนะนำเติ้งเสี่ยวผิงไปว่าต้องเปิดโอกาสให้ต่างชาติไปลงทุนให้เยอะๆจะได้มีเม็ดเงินเนี่ยไปพัฒนา ประเทศสิงคโปร์ได้เยอะๆเติ้งเสี่ยวผิงก็เลย ก็เลยได้ไอเดียเลยฮะ เอฮ่องกงมันก็เป็นเมืองท่าขนาดยักษ์นะแล้วมีเรือสินค้าทุกประเทศเนี่ยเกือบจะทุกประเทศทั่วโลกเนี่ย ไปจอดเทียบท่าที่ฮ่องกงแล้วก็เป็นศูนย์กลางการเงินใหญ่เลยตลาดหลักทรัพย์ที่ฮ่องกงเนี่ยก็โอ้โหดังระเบิดโลกเลย ไม่แพ้ที่ลอนดอนหรือไม่แพ้ที่นิวยอร์กพระเติ้งเสี่ยวผิงก็เลยคิดนะฮะเขาเก่งอ่ะ เขาเก่งกว่าประธานเหมาในเรื่องนี้นะก็เลยเอาเซินเจิ้นเนี่ย ถ้าท่านยังนึกออกแผนที่เมื่อกี้เนี่ยฮะที่มันมีสีเหลืองๆแล้วมีแม่น้ำสายหนึ่งขวางเนี่ยตรงฝั่งโน้นเนี่ยเขาเรียกเซินเจิ้นฝั่งนี้เขาเรียก New Territory ของฮ่องกง นะฮะเติ้งเสี่ยวผิงก็เลยเปิดเซินเจิ้นเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งแรกขึ้นมาให้นักลงทุนฮ่องกงนี่เข้าไปลงทุนเห็นไหมแล้วเวลานักลงทุนในฮ่องกงเยอะแยะนะฮะมีทั้งอังกฤษอเมริกายุโรปเกือบจะทุกประเทศนะครับแล้วรวมทั้งญี่ปุ่น กระทั่งไต้หวันไต้หวันด้วยตอนนั้นไต้หวันนี่เศรษฐกิจเขาดีขึ้นมากแล้ว นะครับสิงคโปร์ก็ไปอินเดียก็ไปใครต่อใครเข้าไปอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนักธุรกิจเนี่ยในฮ่องกงซึ่งสารพัดประเทศเข้าไปลงทุนในเซินเจิ้นเนี่ยและเห็นทางจีนเขาผ่อนปรนเขาไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่แตะต้องเซินเจิ้นเลยนะเพียงแต่ว่าถือว่าเซินเจิ้นเป็นส่วนหนึ่งของจีน เขาถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษไปเลยก็คือการบริหารจัดการทุกอย่างเนี่ยเอาเป็นแบบตะวันตกไปทั้งหมด นะครับ มูลค่าการค้ากับฮ่องกงเนี่ย ในคศสองพันหกเนี่ยสามแสนสามหมื่นสามพันล้านเหรียญเลยนะครับถ้าเอาสามสิบคูณเข้าไปเนี่ยก็เกือบสิบล้านนะฮะ เกือบสิบล้านล้านบาท นะเกือบสิบล้านล้านบาท แล้วยานพาหนะที่ข้ามไปมาวันหนึ่งเนี่ยประมาณ สองหมื่น เที่ยวคนข้ามไปข้ามมาวันหนึ่งสองแสนคนนะ ก็แปลว่าทำให้คนจีนตรงบริเวณเซินเจิ้นเนี่ยเขาเปลี่ยนความคิดหมดเลยระบบคิด ระบบ การศึกษาระบบสังคมวัฒนธรรม เปลี่ยนหมดเลยฮะ จน เซินเจิ้นเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วต่อมาเนี่ย ก่อนที่ อังกฤษเนี่ยจะคืน ฮ่องกงให้กับจีน มาร์กาเร็ตแทชเชอร์นะฮะ นายกรัฐมนตรีคนดังมาก ของอังกฤษนี่เขาเรียกนางสิงห์เหล็กแทชเชอร์เพราะเกิด นะฮะรบกับอาร์เจนตินาเรื่องเกาะฟอกแลนด์นางสิงห์เหล็กเนี่ยส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเลยนะครับ ใส่ อาร์เจนตินา ตอนนั้นมีการรบกันกลางเวหาเครื่องบินอังกฤษเนี่ยยิงเครื่องบินเขาเรียกว่าเครื่องบินสัญชาติฝรั่งเศสตกเพราะอาร์เจนตินาเนี่ยเขาซื้อเครื่องบินจากฝรั่งเศสเกาะฟอกแลนด์เพราะฉะนั้นนางสิงห์เหล็กแทชเชอร์เนี่ยเขาโด่งดังมากจากเรื่องนั้น นะเขาก็ เลยมาเยือนจีนฮะมาเยือนจีน อังกฤษก็เลย บอกกับจีนว่าจะรักษาคำมั่นสัญญา คือคืนพื้นที่ฮ่องกงเกาลูน และ New Territory ทั้งหมดให้กับจีนหลังสัญญาเช่า New Territory ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะไอ้